คณะท่าน ประธานาธิบดี และผู้มีเกียรติทั้งหลาย ข้าพเจ้า มีความชื่นชม และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญ ให้มาเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ในฐานะผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แห่งราชอาณาจักรไทย และได้รับการต้อนรับเป็นอันดีด้วยไมตรีจิต แผ่นดิน ซึ่งมีชื่อเรียกขานโดยเคยชินว่า ประเทศจีนนี้ เป็นแหล่งอารยธรรมใหญ่ และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แสดงถึงความยิ่งใหญ่ และความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆซึ่งมีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาไม่ขาดสาย เรื่องราวของจีนแต่ละเรื่อง แต่ละยุค ล้วนน่าสนใจ ควรแก่การศึกษาพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าจึงยินดีและพอใจ ที่มีโอกาสมาเยือนประเทศจีนในครั้งนี้ ทั้งต้องขอขอบใจรัฐบาลจีนอย่างมาก ที่จัดให้ได้ชม และได้ศึกษาสภาพบ้านเมือง พร้อมทั้งความเจริญต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างทั่วถึง ซึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่า จะได้รับความรู้และประสบการณ์ที่มีค่ากลับไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเรา อาจกล่าวได้ว่า จีนกับไทย มีสายสัมพันธ์อันยาวยืนสืบมาแต่โบราณกาล ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐก็ดี ระหว่างประชาชนทั้งสองเชื้อชาติก็ดี มีอยู่อย่างสนิทแน่นแฟ้น จนไม่อาจแยกจากกันได้ เพราะต่างฝ่ายต่างได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมให้แก่กันและกันมากมายลึกซึ้งมาตลอดทุกยุคทุกสมัย ดังนั้น ความสัมพันธ์เก่าแก่ระหว่างชาติของเรา จึงย่อมเป็นพื้นฐาน อันแน่นหนาและมั่นคง ที่จะรองรับและเกื้อกูล การประสานความสัมพันธ์ ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทย กับสาธารณรัฐประชาชนจีนในยุคใหม่ ให้กระชับแน่น และเจริญงอกงามยิ่งขึ้นได้อย่างดี